นี่นะครับวัวบ้านเฮียเนี่ยนะนอกจากที่สัตว์ชนิดที่วัวเนี่ยนะมันจะกินหญ้าได้แล้วนะครับ ดูนะ หมาบ้านกูยังแดกหญ้าเลยครับ <laughs> อร่อยไหม เนี่ยครับ เนี่ยอยู่กับเฮียแม่งมีแต่เรื่องแปลกๆทั้งนั้นเลย ไปครับไปเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเฮียหนุ่มฮะช่องเฮียหนุ่มนายหน้าสายโหดนะครับ <laughs> โอ้โหช่วงนี้ตึงนะครับโอเควันนี้ครับเฮียมีตึกแถวนะครับมาให้ทุกคนได้ดูอยู่1ตึกนะครับเป็นตึกที่อยู่ใกล้ตัวเมืองนครสวรรค์ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ประมาณสัก20กว่าโลเท่านั้นเองประมาณ27โลนะครับใกล้บึงบรเพชรเพียงประมาณ1กิโลเมตรบึงบรเพชรนะครับเส้นนั้นเนี่ยก็คือจะออกไปทางเพชรบูรณ์ไปอีสานก็ได้ครับหรือตรงไปกรุงเทพก็ได้เช่นเดียวกันเขาเรียกว่าเป็นเส้นจุดศูนย์กลางนะบริเวณนี้นะครับเฮียจะบอกก่อนว่ามันเหมาะสำหรับในการตั้งตึกแถวจริงๆทุกคนสังเกตไหมว่าเวลาตั้งตึกแถวเนี่ยเวลาคุณขับรถไปที่ตามต่างจังหวัดหรืออะไรก็ช่างนะครับคุณจะเห็นตึกแถวที่แม้กระทั่งที่สร้างเสร็จใหม่ๆแต่แม่งขายไม่ออกอ่ะเพราะอะไรวะสร้างไว้เยอะๆๆๆๆนะครับแต่ขายไม่ออกเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าทำไมตึกแถวพวกนั้นถึงขายไม่ออกนะครับการมาของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันฆ่านะครับ ฆ่าตึกแถวโดยเฉพาะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกมีผลวิจัยกันออกมาแล้วว่าอสังหาริมทรัพย์ทุกวันนี้ครับตึกแถวเป็นอะไรที่ขายออกยากที่สุดเพราะอะไรเมื่อก่อนเนี่ยขายได้เพราะไม่มีอินเทอร์เน็ตทุกคนมีหน้าร้านถูกไหมครับสมัยก่อนอากงอาม่าปู่ย่าตายายทวด ก็บอกว่าเฮ้ยซื้อตึกแถวไว้จะค้าจะขายอะไรก็ได้ถูกต้องครับนั่นคือสมัยก่อนแต่คุณดูสมัยนี้สิครับ Facebook มา Google มา YouTube มาเว็บเพจมา กลายเป็นว่าของเนี่ยไม่จำเป็นต้องวางหน้าร้านครับวางบนโลกออนไลน์ก็สามารถขายได้มากกว่าที่จะวางหน้าร้านตัวเองนี่คือเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงที่โหดมากเพราะว่าตึกแถวทุกวันนี้ครับขายออกยากถามว่าทีนี้จะทำยังไงให้ขายออกง่ายก็ไม่ได้แปลว่าตึกแถวทุกตึกมันจะแย่เสมอไปนะครับตึกแถวที่ควรจะซื้อดูนะครับกระแสเงินคำว่ากระแสเงินก็คือกระแสเงินกระจุกอยู่บริเวณนั้นหรือเปล่าเช่นหลังตึกแถวมีหมู่บ้านจัดสรรไหมมีบ้านมีชุมชนมีอะไรไหมไม่ใช่ว่าคุณเห็นไหมตึกแถวที่แบบตามต่างจังหวัดถนนทางหลวงเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่มันก็ติด ถนน4เลนแต่ทำไมมันขายออกไม่ได้วะเพราะอะไรครับคุณไปดูข้างหลังตึกดิเป็นป่าอย่างเงี้ยเฮียเป็นภูเขาอย่างเงี้ยกระแสเงินอยู่ตรงไหนอะ ใช่ปะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่1คือดูกระแสเงินก่อนข้อที่2เรื่องของที่จอดรถคุณจะเห็นไหมครับว่าตึกแถวทุกวันเนี่ยถ้าแบบไปสร้างติดถนนน่ะจอดรถได้คันนะเต็มที่ไม่เกิน2คันถูกป่ะแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าไปสร้างตรงที่เป็นขาวแดงอ่ะมึงจอดไปได้นะซวยเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันดับ2เนี่ยถ้าคุณจะซื้อจริงดูที่จอดรถอันดับ3ครับดูอะไรครับอันดับ3ดูเรื่องการคมนาคมขนส่งโอเคให้มันอยู่ในเส้นที่เป็นเส้นหลักเขาไว้ครับแล้วก็อันดับ4นะไม่อยู่ไกลจากตลาดถ้า 4 ข้อเนี่ยคือผ่านคุณก็ได้ตึกแถวชั้นดีเลย 1 ตึกเธอเลยนะครับแต่ถ้าคุณทะเลอร์ทะล่าไปซื้อที่ที่เฮียบอกโอ๊ยกูอินดี้ไอสัตว์กูอยากได้ตึกแถวที่แบบโอ้ไม่แบบไม่ต้องติดตลาดนะครับไกลผู้ไกลคนไอ้เหี้ยแบบไม่ติดตลาดเหี้ยอะไรเลยนะครับที่จอดรถมึงก็แบบไม่พอไอ้เหี้ยติดแบบติดถนนติดถนนใหญ่ก็จริงแต่มึงไม่มีที่จอดรถให้เขาอย่างเงี้ยอะไรนะ1ไกลตลาด2ไม่มีที่จอดรถ3กระแสเงินมึงก็ไม่มีไอ้เหี้ยหันไปซ้ายหันไปขวามีแต่ป่านะครับข้างหลังเนี่ยดีไม่ดีช้างวิ่งเข้าไปตึกมึงอีกนะไม่ได้นะครับนะโอเคไอ้พวกนี้อย่าไปซื้อนะครับเฮียไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องซื้อนะแต่ซื้อแล้วคำว่าตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์มันคืออะไรซื้อแล้วมึงต้องทำการค้าได้จริงไม่ใช่มึงซื้อแล้วมึงแบบไม่มีอนาคตอะไม่ได้นะครับทำไปซื้อไปเจ๊งเปล่าๆกลายเป็นแบบเอาเงินไปโยนเล่นไม่เอานะครับทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าการซื้อตึกแถวเป็นไงวันนี้เฮียมีตึกแถวมานำเสนอซึ่งครบทั้ง4องค์ประกอบเลยแล้วราคาเนี่ยมึงไม่ต้องไปคิดมากไอ้เหี้ยเขาประเมินแบงก์อะอยู่ที่3ล้านนะครับแล้วเป็นเกือบห้องริมด้วยนะเกือบ3ล้านนะครับแต่พี่แกขาย2,300,000 บาทเอาดิมาค่าโอนค่าภาษีไม่ต้องครับพี่เขาจัดการให้คุณทุกอย่างอยู่ใกล้ตรงไหนครับใกล้ตัวเมืองนครสวรรค์20กว่าโลนะครับใกล้ตัวเมืองนครสวรรค์20โลและมีแหล่งชุมชนซึ่งเดี๋ยวเฮียจะให้ดูพิกัดนะครับ2ก็คือใกล้ตลาดแหล่งเงินเลยไอ้เหี้ยข้างหลังนี่คือเป็นหมู่บ้านคนรวยคนมีตังค์นะครับเงินอยู่ข้างหลังเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวทำการค้าการขายอะไรอยู่ข้างหลังครับกระแสเงินอยู่ข้างหลังแน่นเอียดนะครับ3คือที่จอดรถซึ่งกว้างมากๆคุณจะทำอะไรก็ได้ค้าขายทำอะไรนู่นนี่นั่นที่จอดรถคุณเต็มปิ๊บเลยครับและ4การคมนาคมขนส่งอยู่ในเส้นทางที่เรียกว่าจะเป็นใจกลางของภาคเหนือเลยขึ้นบนไปอีสานก็ได้ไปทางเหนือก็ได้ครับลงไปกรุงเทพก็ได้ใช้เส้นนั้นเป็นเส้นหลักและที่สำคัญกำลังจะตัดถนน4เลนผ่านหน้าตึกของคุณดีไหมในราคาแค่ไม่ถึง3ล้าน และ2ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับโอเคพูดมันสักขนาดนี้แล้วนะครับหลายๆคนอยากเห็นแล้วใช่ไหมว่าตึกแถวตึกนั้นคืออะไร <laughs> โอเคเดี๋ยวตามเฮียไปดูดีกว่าแต่จะบอกนะครับเวลาคุณจะไปนครสวรรค์เนี่ยคุณนึกถึงอะไรก่อนนะบางคนก็นึกถึงขนมโมจิครับนี่โมจิอะไรครับแม่กุหลาบอย่างนี้นะอะไรอ่ะมีอะไรจุฬาอย่างเงี้ยครับนะนึกถึงโมจิครับนึกถึงหอชมเมืองนครสวรรค์นะครับ <laughs> หรือบางคนก็เขาหน่อไงลิงยักษ์นะฮะสำหรับกูเหรอ <laughs> เอาเลยครับที่หนึ่งในใจฮะเลสสปา <laughs> ตอนนี้น่าจะปิดแล้วนะหรือจะเป็นเจ้าพญาแต่เจ้าพญาช่วงหลัง drop นิดนึงนะ drop ไปนิดนึงนะฝากบอกด้วยนะครับว่าคัดคุณภาพนิดนึงนะฮะไอ้ที่นั่งอยู่ข้างหน้านี่ช่วงหลังเฮียไม่เข้าเลยโอเคพูดมากเดี๋ยวจะกลายเป็นดูจังไรนะครับเราไปดูตึกแถวที่เฮียบอกเลยกว่าว่าสวยงามขนาดไหนครับ
สวัสดีครับวันนี้เฮียพาทุกคนมาดูนะ ตึกแถวนะครับ <laughs> อันนี้ให้ดูเป็นมุมกว้างเฉยๆก่อนตึกแถวตรงนี้นะอยู่ที่นครสวรรค์นะครับอยู่ใกล้ๆกับตัวบึงบรเพชรนะนิดเดียวเท่านั้นนะครับจากตรงนั้นมาเนี่ย ปึ๊ดมาตอนนี้นะครับตรงนู้นน่ะไปบึงบรเพชรอีกประมาณสัก1กิโลนะครับ1กิโล1กิโลกว่าหรือ2กิโลไม่ถึงนี้นะครับตรงนู้นไปชุมแสงนะครับนะตรงเนี้ยอยู่ตรงที่บ้านเปี่ยมสุขนะครับอยู่ทางเข้า หน้าหมู่บ้านบ้านเปี่ยมสุขนะครับ ตรงนี้เนี่ย ประเมินเนี่ยเขาอยู่ประเมินจากแบงค์นะครับตรงนี้ก็ราคาประมาณ3 ล้าน 2 3 ล้าน 1 3 ล้าน 2อ่ะตัวเนี้ยตึกเนี้ยประเมินอยู่ที่3ล้านแต่พี่แกขายอยู่ที่ 2.3 ล้านบาทนะครับมีอะไรก็โทรไป 0886564979 ก่อนเดี๋ยวจะพาชมด้านในก่อนนะครับ พาชมด้านในก่อน อันนี้เป็นมินิรีวิวนะครับ อันนี้เจ้าของที่อันนี้ชื่อพี่อ้อย อันนี้เจ้าของที่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อยพาชมเลยครับอันนี้เป็นมินิรีวิวนะ
คืออาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะเราจะสร้างพร้อมกันก็คือ8ห้อง แล้วทีนี้ของพี่อ้อยอ่ะจะเป็น1ใน8ที่อยู่ติดกับเรียกว่าใกล้ป้อมรปภเลยนะคะปลอดภัยเพราะว่าที่นี่มีระบบ
ครับ ครับ
secure เนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ แล้วก็จากจุดตรงนี้ค่ะ เราจะห่างจากบึงบรเพชรประมาณสักไม่เกิน 3 กิโลค่ะ 2 กิโลกว่าๆ
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นอควาเรียมแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของนครสวรรค์นะคะ แล้วก็ทางเส้นนี้เนี่ย เขาจะไปเส้นเพชรบูรณ์ชัยภูมิ
ครับ
หรือว่าจังหวัดเลย ถ้าคนนครสวรรค์นะคะ ลงจากสะพานเดชา อย่างถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ ลงจากสะพานเดชาก็จะใช้เส้นนี้เลย ซึ่งถือว่าใกล้ด้วย
ครับ
นะคะ บ้านของพี่อ้อยเนี่ยถือว่าใหม่เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า
โหใหม่มาก
ใช่เรามีการปรับปรุงอยู่ตลอด แล้วก็ตัวกระจกตรงนี้ค่ะ ก็คือเรามาติดเองนะคะ ซึ่ง
นี่
ทั้งหมดเนี่ย8คูหาเนี่ยจะไม่มีมานะคะ
เนี่ย
นะคะ
ครับติดกระจก
ใช่ถือว่าเป็นกระจกเต็มเก็บเต็มบานเลยนะคะ
เต็มบานด้วยครับเต็มบานกรองแสงให้เรียบร้อยครับ
ค่ะ ใช่ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะทำเป็นพวก ขนส่งเอ็กซ์เพรสเป็นแฟลชได้เคอรี่ได้หรือไม่ก็จะเป็น The Best Express ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้ค่ะจะห่างจากไปรษณีย์ประมาณเกือบ20 กิโลเลยหรือถ้าเข้าไปในเมืองก็จะไกลเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหมาะมากถ้าเกิดว่าใครจะเอามาเป็นพวก center หรือว่าเป็นสำนักงานอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะแบบทำได้เลย
ครับ อันนี้มันมีทั้งหมด2ห้องน้ำใช่ไหมพี่ที่เนี่ย
สองห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำค่ะ
2 ห้องนอน2โอ้กว้างมากเลยอ่ะกว้างมากเลยไปดูด้านหลังกันหน่อยครับพี่ไป
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ
คือตรงนี้จะเป็น area ของอาคารพาณิชย์8คูหาแล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรร
ครับ
ถือว่าเป็นเกรดต้นๆของจังหวัดนครสวรรค์เลยเพราะว่าเราจะมีฟิตเนสด้านในนะคะแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำที่เป็นน้ำเกลือนะคะคนท้องหรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยสามารถที่จะแบบใช้ได้เลยคือที่เนี่ยค่ะเขาจะระบบดีมาก
ครับ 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 ครับ
secure ดีมากระบบความปลอดภัยดีมากหรือไม่อาจจะแบบดูแลอะไรเงี้ยดีมากในคนในหมู่บ้านนะคะ
ครับ ด้านหลังนี่
ด้านหลัง 70 ยูนิตอะค่ะเต็มหมดแล้วอะค่ะ
มีปั๊มน้ำ ครับ แต่ว่าตอนนี้ตึกแถวของเรานี่อยู่ด้านหน้าหมู่บ้านนะเนาะ
ด้านหน้าใช่
นี่เห็นไหมครับ หมู่บ้านเนี่ยข้างหลังเนี่ยเวลาคุณจะซื้อตึกแถวนะเฮียบอกก่อนนะครับ เวลาคุณจะซื้อตึกแถวเนี่ยให้คุณดูว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นแหล่งเงินหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าตอนเนี้ยตึกแถวในประเทศไทยนะอันนี้เฮียไม่ได้ว่าอะไรนะไปดูมาเยอะนะครับตึกแถวที่แบบว่าสร้างร้างๆไว้คุณจะสังเกตไหมเวลาคุณขับรถไปถนนอะไรพวกนี้ครับคุณจะเห็นว่ามันมีป้ายนะแบบขายตึกแถวทั้งๆที่มันตึกมันก็ยังสร้างใหม่ๆนะ เพราะอะไรครับตึกเหล่านั้นนะถึงแม้จะติดถนนจริงแต่เขาไม่ได้ติดกับกระแสเงินไงแต่ตึกตรงเนี้ยมันติดกับกระแสเงินเพราะคุณดูหลังบ้านเนี่ยหมู่บ้านคนรวยทั้งนั้นเลยเห็นปะ หมู่บ้านคนรวยทั้งนั้นเลยคุณจะค้าจะขายอะไรเนี่ยตึกเนี้ยและที่สำคัญคืออย่างที่พี่อ้อยบอกอ่ะมันไม่มีเขาเรียกอะไรนะตรงนี้ถ้าจะตั้งเป็นแบบว่า ขนส่งอะไรพวกเนี้ย
ใช่ค่ะคือขนส่งคือจริงๆเขาเคยมาขอเช่าพี่อ้อยแล้วแต่ว่าตัวเรามีเจตนาแบบอันแรงกล้าที่เราจะขายขาดไปเลยนะคะก็คือเรากลัวว่าถ้าเขามาอยู่สักปีหนึ่งสองปีเนี่ยเราอาจจะแบบเจรจาการที่เขาให้เอาออกไปเนี่ยค่อนข้างจะยากเราก็เลยอยากจะหาผู้ที่เหมาะสมเลยจริงๆอะค่ะแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เป็นเจ้าของในราคาที่แบบไม่แพงจริงๆนะคะ2.3
ครับ อ๋อครับ ครับ
ล้านเองนะคะ
ประเมิน3 ล้านขาย2.3ล้าน
ใช่ คือทรัพย์ที่อยู่ด้านข้างอะค่ะก็คือ3 ล้านกับอีก10,000 บาท
ครับ
นะคะก็คือเราสามารถที่จะตรวจสอบได้แต่ว่าพี่อ้อยนี่คือเราขายราคานี้เราก็โอเค happy
ไปดูข้างบนกันพี่ตรงนี้มีเดี๋ยวนะ มีปั๊มน้ำด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคนี่พื้นที่
น้ำตรงนี้บรรจุน่าจะเป็น1,000 ลิตรนะคะที่เรามี
ครับ
standby
นี่พื้นที่โล่งกว้างทำครัวอะไรก็แล้วแต่ซักทรงซักเสื้อซักผ้าได้หมดนะพื้นที่
กระเบื้องนี่เรามาปูให้เอง
นี่กระบวงปูเองไปข้างบนเลยพี่ไปข้างบนเลยครับนี่เป็นมินิรีวิวนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ดูตัวรีวิวจากคลิปเต็มนะเดี๋ยวเฮียทำให้นะครับเดี๋ยวเราบินโดรนสำรวจด้วยตอนนี้เป็นมินิรีวิวไปก่อนนะครับ
ค่ะ อุปกรณ์อันนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะคะ
ใช่
ใช่ขัดแล้วก็เงา คือเขาให้อุปกรณ์ดีมากกับโครงการ
ครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าถ้าใครทำเป็นสตูดิโอหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เนี่ยคือสามารถที่จะทำเป็นห้องเอาไว้ที่แบบจะ
ครับ
on ก่อนที่จะ on เพราะว่าตอนแรกเลยพี่ก็มีโครงการอยากจะให้คนมาเช่า
ครับ
แล้วด้านนี้ทำเป็นสตูดิโอได้
นี่นี่
ใช่
นี่ห้องใหม่ๆเลยครับ
ค่ะ
ห้องใหม่ๆเลยครับ <laughs> นู่นแล้วดูนู่น ดูวิวออกไปครับ ข้างหลังเนี่ยที่คุณเห็นหลังๆเนี่ยนั่นคือสระว่ายน้ำนะฮะ แล้วดูหมู่บ้านคนรวยอ่ะ กระแสเงินทั้งนั้นครับจะซื้อตึกแถวจะซื้อห้องแถวคุณดูเรื่องกระแสเงินก่อนนะไม่งั้นตึกแถวของคุณเวลาซื้อไปมันจะค้างนะครับแล้วมันก็จะแบบขายอะไรไม่ได้แต่ตึกตรงนี้เฮียเชียร์นะเพราะอะไรรู้ป่ะเนี่ยดูซ้ายขวาก็ บ้านคนรวยทั้งนั้นครับเนี่ยพี่ ห้องก็ใหม่ด้วย
ใช่ เราจะมีการปรับปรุงอยู่ตลอดอะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เพิ่งทาสีใหม่
โอ้ย เนี่ยโคตรใหม่3 ล้านเหลือ2.3 ล้านแค่นั้นเองไปดูห้องต่อไปพี่ไปดูห้องต่อไปกันครับ ขาดทุนยับอะบอกแค่นี้แหละ
ส่วนห้องน้ำนี่อยากโชว์มากเพราะว่าเขาติดกระเบื้องตั้งแต่พื้นยันเพดานเลยอะค่ะ
นั่นแหละเห็นไหมครับ
ค่ะคือรายละเอียดของห้องน้ำอะค่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดโชว์ของบ้านได้เลยนะคะ
ครับครับโอ้ สวยมากสุขภัณฑ์อย่างดีเลยครับใช้ได้เลยนะเนี่ย
ค่ะ
เยี่ยมไปเลย โอเคพี่ ไปดูห้องต่อไปกันครับนี่
ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่
ครับ
ซึ่งจะติดกับด้านหน้านะคะ คือเราจะมองเห็นที่จอดรถของเราอย่างปลอดภัยเลยนะคะ
ครับ
ตรงนี้จะค่อนข้างกว้าง เป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็ใช่
กว้างมาก
ด้านนี้จะเป็นด้านที่ติดถนน
ครับพี่
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็คือห้องนี้เราก็ทาสีใหม่อะไรใหม่ คือเหมือนกับซื้อบ้านใหม่เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ใช่ด้วยราคาแบบนี้ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ กับจังหวัดนครสวรรค์ตรงนี้คือจะห่างของเราอะค่ะจะห่างจากสะพานเดชา 9 กิโล
ครับ
นะคะ คือหลักกิโลเมตรที่ 9 บ้าน
ครับ
99/72 ซึ่งจะเป็นหน้า 9 หลัง 9 ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแบบโอเคอะคือถ้าเรื่องของความที่แบบชอบตัวเลขนะคะ หลักกิโลเมตรที่ 9 เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของเรา
น่ะหลักกิโลเมตรที่ 9 นะ
ใช่จะมองเห็นนะคะที่หน้าบ้าน จะเป็นแบบเป็นหลักหมุด
นู่นนะกล้องซูมตรงนั้นนะหลักกิโลเมตรที่9นะครับตัวเลขมงคลมากเลยตรงนู้นน่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูรีวิวตัวเต็มก่อนอันนี้เป็นมินิรีวิวนะ ครับ
ด้านหน้าถ้าเรามองตรงนี้ค่ะพื้นที่ถนนที่เราสามารถจอดรถได้มาประมาณ 10 เมตร ซึ่งบางคนอาจจะทำธุรกิจอะไรแล้วแบบมีรถ10 ล้อ 6 ล้อมาจอดได้ไหมคือหน้าบ้านเราเหมาะมาก นะคะ
ตึกแถวส่วนใหญ่นี่นะที่ เฮียดูอ่ะ มันจะไม่มีที่จอดรถนะครับ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมีที่จอดรถให้คุณด้วยนะทำขนส่งนี่คือโคตรเหมาะเลยครับโคตรเหมาะมากๆเลยแล้วตึกก็ใหม่ด้วย โอเคถ้าสนใจเนี่ยพี่อ้อยฝากเบอร์เลยครับ
ค่ะติดต่อพี่อ้อยได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ที่เบอร์ 0886564979 ค่ะ รอคุณอยู่นะคะ
โอเค เฮียฝากด้วยนะ
โอเค ดูแล้วใช่ไหม ราคานี้นะครับ 2,300,000 บาท 2,300,000 บาท ค่าโอนค่าภาษี เจ้าของตึกออกเองทั้งหมดครับ นะฮะ ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะ ราคาโอ้โหแบบใจกลางประเทศเลยครับ ไปอีสานก็ได้ ลงใต้ก็ได้ครับ ไปเหนือก็ได้ เป็นใจกลางของประเทศคือจังหวัดนครสวรรค์นะครับเฮียจะบอกว่าราคานี้อย่าคิดเยอะนะครับ โทรเข้ามาครับ 0992233311 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะแชร์คลิปนี้ออกไป ถ้ารู้ว่ามีการจบการขายนะครับ มีการจบการขายแล้วได้ มันรู้ว่าแชร์มาจากหน้า Facebook มึงอะแล้วถ้ามันจบการเฮียให้ไปเลยครับ 10,000 บาท อยากจะเป็นนายหน้ามือใหม่ยังไม่ต้องไปดูช่องอื่นดูช่องเฮียมึงแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วถ้าจบการขายปุ๊บเขารู้ว่าเฮ้ยมาจากมึงเนี่ยตึกเนี้ยไอ้ไม่มึงเนี่ย Facebook เนี้ยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยก่อนจะจบการขายนะเฮียจะบอกทุกคนก่อนเลยว่าเฮียจะถามก่อนคนซื้อนะครับว่าคุณนะครับรู้มาจากช่องไหนดูมาจากใครนะครับ รู้มาจากไหนดูมาจากใคร ถ้าเกิดว่ารู้มาจาก Facebook คุณเนี่ยของคุณเลยอ่ะเฮียตามเอาไปแจกเลยครับ 10,000 บาทแต่บอกก่อนเคสเนี้ยเฮียไม่ได้ค่านายหน้านะครับเป็นการรับโฆษณาเฉยๆนะเป็นการรับโฆษณามาเฉยๆครับ แล้วก็ถ้าใครอยากลงโฆษณาก็ติดต่อช่องเฮียได้นะครับโอเคเดี๋ยวเฮียลงรายละเอียดนะครับเบอร์ของเจ้าของตึกไว้นี่ชื่อพี่อ้อยนะ ติดต่อพี่อ้อยได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับโอเค วันนี้เฮียไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ จะมีที่ดีๆที่สวยๆอพาร์ตเมนต์สวยๆตึกแถวบ้านสวยๆนะครับ หรือใครมีที่ดินอยากจะขายอะไรติดต่อเฮียเข้ามาได้นะที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ inbox ทักแชทเข้ามาได้นะ 0992233311 นะครับ โอเควันนี้เฮียไปแล้วนะขอให้ท่าน โชคดีนะครับรับปีใหม่ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ